หนูอะเคยสนิทกับพี่อ๋อมแบบช่วงตอนที่อยู่แบบค่ายเดียวกันอยู่โพลิพัทด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็จะสนิทกันมากแต่ว่าหลังๆอะก็อาจจะแบบไม่ได้เจอกันอาจจะแบบนานๆเจอกันทีหรือว่าพี่อ๋อมอาจจะมีแบบโทรไปคุยกับคุณพ่อบ้างคุณแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็แบบใจหายเนาะ
อืม
อย่างล่าสุดที่แก้มบุ๋มคุยกับพี่อ๋อมนี่คือประมาณ
ใจหาย โหหนูจริงๆตัวหนูเองอะนานมากค่ะนานมากแบบที่แบบไม่ค่อยได้คุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่อ๋อมเขาก็แบบไปอยู่แบบ ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนูก็จะแบบไปอีกสายหนึ่งอีกทางหนึ่งแบบว่ามาในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยก็แค่แบบมีแบบดูข่าวของพี่เขาติดตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บุ๋มเจอพี่อ๋อมครั้งสุดท้าย
อืม
หลายปีอยู่นะหนูเจอหลายปีอยู่เหมือนกันค่ะถ้าเจอกับพี่อ๋อมบ่อยหรือว่าแบบคุยกับพี่อ๋อมบ่อยอาจจะเป็นคุณพ่อ ที่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้พ่อไม่ได้มาเพราะว่าพรุ่งนี้พ่อไปโรงพยาบาล
แล้วพี่บุ๋ม ร่วมงานกับพี่อ๋อม
จริงๆเล่นละครกับพี่อ๋อมตั้งแต่ตอนอยู่โพลิพัทตอนนั้นแบบพี่อ๋อมพี่กันก็คือจะเป็นแก๊งแก๊งแบบก๊วนเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสได้ร่วมงานไปเป็นแบบเป็นน้องๆอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างที่อยู่บ้านเดียวกันเป็นยังไงบ้างค่ายเดียวกันพี่ชายคนนี้
พี่อ๋อมเป็นคนน่ารักมากนะจริงๆนะแบบ คือเขาเป็นคนแบบเขาจะถามทุกคนว่าแบบเป็นยังไงหรือว่าบางทีเรานั่งเราก็จะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมคะเขาก็จะมาแบบเอ๊ะแล้วแก้มบุ๋มยังไงแบบจะมาชวนคุยจะมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่บางทีแบบเวลาเราอยู่ในกองบางทีเราก็จะแบบแมนๆห้าวๆหน่อยเหมือนแบบไปคุยกับแบบพี่ผู้ชายได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเราเขาก็จะเอ็นดูเราเป็นน้องคนนึงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าตอนที่มีโอกาสได้แบบไปถ่ายหนังสือด้วยกันแต่ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็น่ารักกับเราเสมออะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วใน part ของการทำงานเขาเป๊ะแค่ไหนเพราะว่าหลายคนบอกเขาค่อนข้างตรงเวลา
เขาตรงเวลาค่ะแล้วก็ คือจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะคอยแบบว่าบทอันนี้หรือว่าเวลาตอนที่หนูเล่นตอนแรกๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออต่อบทนะหนูทุกอย่างก็คือค่อนข้างที่จะแบบเนียบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลายคนจะจำในรอยยิ้มของพี่อ๋อมที่ อบอุ่นแล้วถ้าถามบุ๋มภาพจำของพี่อ๋อม
ของหนูอะหนูว่าเป็นพี่ชายขี้เล่นมากกว่า สำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบเขาน่ารักสำหรับเราเรารู้สึกว่าใน
อืมอืม
part ทำงานนะบางทีหนูอาจจะไม่ได้เข้าคู่แบบว่าเป็นคู่แบบอาจจะเป็นตัวลายที่แบบแวบๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ตามมาแย่งอะ
ใช่ตามมาแย่งตามอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาพ moment ที่เราแบบเราคุยเล่นกันข้างหลังมากกว่าหรือว่าแบบบางทีโดนดุก็โดนไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่ะแล้วโดนอยู่เขาปลอบน้องยังไงบ้างปลอบบุ๋มยังไง
เอาจริงๆก็ตัวใครตัวมันอยู่ค่ะ
เพราะว่าโดนด้วยกัน
เพราะว่าก็โดนด้วยกันหมด
เอออย่างพอเราทราบว่าพี่เขาป่วยเราตกใจไหมแล้วเพราะหลายคนค่อนข้างตกใจกับอาการ
ประมาณนั้น จริงๆก็ตกใจนะคะว่าแบบเฮ้ยเพราะว่าต้องบอกว่าพี่เขาค่อนข้างแข็งแรงเราก็แบบร่างกายทุกอย่างเขาแบบดูแข็งแรงมากอะไรเงี้ยพอเป็นทีเราก็ตกใจว่าแบบโอ้เขาเป็นเยอะนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีสัญญาณบ่งบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้กับเขา
จริงมันไม่มีอะไรบอกเลยก็คือเหมือนอยู่ดีๆโผล่มารู้เรื่องพี่อ๋อมอีกทีนึงก็คือพี่อ๋อมป่วย
อืม
เลยแบบเนี้ยค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้ขึ้นไปได้บอกกล่าวลาครั้งสุดท้ายยังไงบ้าง
จริงๆหนูก็บอกว่าเออแบบหนูมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบช่วงหลังเราไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอแบบในช่วงแบบวันแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบให้พี่เขาแบบเดินทางปลอดภัยสบายแล้วก็อย่ามีห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ